ครับก็ขอสวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่channel จากเกมเล่นจริงผ่านจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับก็วันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ หน้าร้อนจริงๆเลยนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับในคลิปก็จะพาไปลงดันยากแบบคนเดียวดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าวันเนี้ยเราจะลงกันได้ไหมนะครับเนื่องจากตอนเนี้ยในเซิร์ฟละ ตอนเนี้ยคือดิจิมอนแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะจะมี damage ค่อนข้างสูงนะครับ เลือดโดยเฉพาะจินอ่าตัวเนี้ยที่จะลงก็คือฟันลองนะฮะเลือด เลือดเนี่ย คือว่าคนเดียวไปสบายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเลยไป ลงกันเลยนะฮะ ก็เมื่อสักครู่นี้ไปดักรีบอสที่ทะเลทรายมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเลยกด buff ซะเต็มเลยนะฮะ ก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำก่อนนะครับในเบื้องต้นว่าทำไมต้องลงดันนะครับการลงดันมีจุดประสงค์เพื่อ หาอุปกรณ์ต่างๆนะครับเครื่องประดับต่างๆมาเสริมค่า ของตัว ของแต่ละคนนะครับ การรับบัตรก็จะรับบัตรได้นะครับทุกเที่ยงคืนนะครับบัตรก็จะใครไม่ได้ลงก็เสียบสะสมไม่ได้นะฮะ ก็ ปัจจุบันนะครับมีสี่ดันนะครับดันเต่าดันนกดันเสือดันมังกรนะครับมีระดับง่ายกับระดับยากนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราลงนกกันก่อนนะครับ ถามว่าลงแล้วได้อะไรนะครับพวกดันเทพต่างๆเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ก็คือพวกชุดพวกเสื้อ ถุงมือนะครับพวกเครื่องประดับนะครับซึ่งจะ ทำให้เรานะครับ โหดขึ้นนะครับพวกเครื่องประดับเนี่ยกดแล้วคือได้แน่นอนเลยสี่ค่าห้าค่าแล้วแต่ สี่ค่านะครับสี่ค่า นะครับอย่างเดี๋ยวเปิดให้ดู อย่างเนี้ย อันนี้เสื้อนะครับเป็นเสื้อชั้นดีนะครับมีเพิ่ม เอช พี มาอีกพิเศษอีก หนึ่งพัน นะครับ ก็ ถุงมือนะครับมีกางเกงนะครับมันจะมีเพิ่มมาให้เรา อย่างถุงมือเนี่ยเพิ่มโจมตีหนึ่งร้อยอันนี้ก็เป็นพวกเครื่องประดับนะครับที่ได้จากดันเทพนะครับ นะครับ ก็มีถ้าใครไม่รู้ก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปก็คือ ที่แดดใช่ไหมอันละสามทีสี่ทีก็ไปดูกันได้นะครับพวกแหวนสร้อยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราลงกันเลยเราใช้กันที่จินรอนนะฮะเอ้ยไม่ใช่ฟานลอง ฟานลองม่อนนะฮะ ที่ต้องใช้ก็คือเพราะว่าเมื่อกี้ไปกด buff มาแล้วลองดูแล้วก็คือโคน perfect ไปแล้วก็ แต่ว่ายังไม่สุดเท่าที่ควรนะครับก็สองหมื่นเก้าก็โอเคพอรับได้นะครับเลือดสี่หมื่นกว่า ก็ไปวัดไปวาได้นะฮะ ก็ ตอนนี้ลกขังมากเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราตีตัวแรกกันเลยนะฮะตัวแรก เพิ่มการวิ่งเร็วหน่อยนิดนึง นะฮะ ตีตัวแรกกันเลยนะฮะตัวแรกเป็นเบิร์ดดามอนนะคะของดันนกนะฮะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรตัวนี้นะฮะ skill มันก็จะออกมานะ เนี่ยกำลังจะออกมาแล้ว skill มัน ต้องหลบนะฮะต้องหลบฝึกหลบไว้ด้วยนะฮะแต่ถ้าลงกันแบบหลายๆคนเนี่ย skill มันจะไม่เกิดก็มีนะฮะ ลงกันแบบหลายตี้อย่างเงี้ยสี่ตี้สี่คนอย่างเงี้ย damage แต่ละคนค่อนข้างที่จะเป็นระดับสองหมื่นสองสามหมื่นอย่างเงี้ยมันไม่เกิดหรอก skill นะฮะเพราะว่าเราตีเร็วนะฮะ โดนไปนี่ก็เจ็บเหมือนกันนะฮะ อย่าโดนเลยนะครับเปลือง เปลืองไก่เปลือง แล้วค่ะยิ่งไปข้างในเนี่ยมันจะมีติด skill burn นะฮะ burn ไปกันเลยนะฮะตัวนี้ การุดานะฮะ เนี่ยลงคนเดียวสบายนะฮะแต่ว่ามันอาจจะไม่เร็วเท่ากับสี่คนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดน้องไปแล้วนะครับสี่ สี่ ประมาณเดี๋ยวเราจะมาลงกันเนี่ยพวกดันที่เหลือกันเนี่ยนะครับ อารีนงอารีนานะครับการลง นะครับ ไม่ต้องรีบครับลงดันเนี่ย ยับมันทีละหมัดก็พอนะฮะ คือฟันลองเนี่ย คือมันตอนนี้มันคือผมว่าไปไหนได้ทุกที่อ่ะ คืออันฟาผมตกกระป๋องไปเลย อีกตัวหนึ่งก็อยากอยากจะได้โอเมก้าเอ็กนะเห็นเขาบอกว่าดีแต่เราก็ไม่รู้ว่ายังไงเราไม่เคยใช้ เรียบร้อยตัวนี้นะฮะง่ายไหม มาถึงตัวนี้แหละ ตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะต้องใช้ทักษะนิดนึงนะฮะในการหลบหลีกเบรกหนีนะฮะ เพราะว่าทุกสิบห้าวิเนี่ยมันจะปล่อยวงออกมานะฮะ แล้วจะทำให้เราติด burn ได้นะฮะ เราต้องค่อยๆถอยนะฮะ คือเนี่ยมันจะปล่อยวงนี้ออกมา คือการที่เราตีพวกเนี้ย เราต้องพยายาม มีสตินะฮะ ถ้าไม่งั้นเราติด burn แน่นอน ประมาณสิบวิสิบห้าวิเนี่ยต้องถอยละ อ่ามันปล่อยเนี่ยมา อันนี้นะครับสังเกตง่ายๆเมื่อกี้มันปล่อยมันปล่อยเอฟเฟกต์ออกมามันทำให้เราติด burn ตรงนี้นะครับเราให้เราหยุดตีเลยนะฮะ หยุดตีนะฮะปล่อยให้มันปล่อยลูกน้องออกมานะครับเนี่ย แล้วเราไปตีแก้เอานะฮะไปถ้าเราตี เราเราไม่ตีพวกเนี้ย buff พวกนี้มันก็จะไม่หายนะฮะถ้ายิ่งโดนหวนกลับเนี่ย ค่อนข้างที่จะหนักพอควรนะฮะ เราตีอะไรเราตีมันวอตไปเนี่ยเรามันก็จะสะท้อนมาหาเรานะฮะ โอเคนะฮะเนี่ย buff อันนี้บอกมาแล้วนะฮะ ตอนนี้เราไม่มั่นใจยับไปทีละ หนึ่งถึงสองทีก่อนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเหมือนนักมวยครับเนี่ยมันปล่อยมาแล้ว ลุยกันได้เลยนะฮะตอนนี้ หนีก่อนฮะ เกือบไปฮะ นี่ต้องคอยดูให้ดีนะฮะ ปล่อยครับไม่ต้องกลัวครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าลูกน้องมันนะครับ อ่ะถอยดีกว่าครับถอย ลืมไป skill เดี๋ยวให้มันปล่อยมา อ่ะ ต้องคอยนับนะฮะ ต้องรีบครับอ่าเนี่ยมันปล่อยมาแล้วติดอะไรติดอะไรเอ่ยอ่อนแอนะครับเนี่ยวงเล็บมันจะวงเล็บข้างหลังให้เรานะครับอ่อนแอเนี่ยไปตีมันเลยเนี่ยฮะ ตีสิตีสิลูกตีสิลูกตีสิลูก ตีสิตีอาย เน็ตหลุด โอ้ยไม่หลุด โอ้ยเน็ตที่บ้านจะหลุดนะ หนีก่อนหนีก่อนนะฮะใจเย็นใจเย็นนะครับมีเวลาเยอะแยะนะฮะ อ่ามาปล่อยออกมานะฮะเดี๋ยวมีวง burn มานะฮะ วงที่มัน ปล่อยว่าประมาณแล้ว ตีก่อนทีหนึ่งอ้าว มาแล้วมาแล้ว ไม่โดนนะฮะไม่โดนนะฮะไม่โดน หลบครับหลบ ลุยได้เลยครับเนี่ยโซโล่เลยครับ พยายามลงบ่อยๆครับมันจะทำให้เราจำ skill ได้นะครับจริงๆถ้าใครไม่รู้เนี่ยให้ลองไปเปิดดูก่อนเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ว่าบอสแต่ละตัวมันเกิด skill ประมาณไหนนะฮะ skill มันจะเกิดตามเวลานะฮะแต่บางทีเราก็สับสนใช่ไหมล่ะมัวเพราะว่าต้องมัวหนีต้องมัว ตีแก้ burn มันเนี่ยตีแก้ buff มันเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ตีก็ไม่ได้นะฮะ อ่ะเราไปตัวต่อไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนนะฮะ เลือดเยอะอุ่นอุ่นใจนะฮะ วิ่งเร็วก็อุ่นใจนะฮะ ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะฮะตีไปเลยนะฮะตัวนี้ก็จะเกิดตาม ตาม เขาเรียกว่าตามเหมือนเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้เดี้ยเลยนะฮะ ก็คอยหลบให้ดีนะฮะ โดยเฉพาะวงเล็กๆเนี่ยมันจะเกิดมาหกวงเจ็ดวงสิบวงวันนี้ผมก็ไม่ค่อยเนี่ยมาแล้ว หลบก่อนนี่ มาแล้วสอง สาม อันนี้มันจะเกิดห้าวงหกวงนะสี่ ห้า ต้องคอยหลบให้ดีนะฮะ หกนะฮะ อ่ะตีตีได้เลยครับตีได้เลย ตีไป ตีไปก็ต้องหยุดด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็มาอีกนะฮะ เนี่ยมาประมาณนี้แหละมาแล้ว คือถ้าลงบ่อยๆเนี่ยจะจำ skill มันเกิดได้ นะครับ แล้วพอปล่อยพอตัวนี้ปุ๊บมันจะปล่อยลูกน้องออกมาแล้วมันปล่อย โดน buff มันมี buff มันมีอะไรเหมือนตัวนั้นเลย นะครับต้องคอยหลบให้ดีเนี่ย พอเราคุยมากก็ลืมไปแล้วว่ามันกี่วงละนะฮะ อ้าว ยับทีละหมัดครับยับทีละหมัดนี่ปล่อยลูกน้องมาแล้วเดี๋ยวมันต้องมี burn ออกมาแน่นอน น่ะมาแล้วเห็นไหม ตีได้เลยตีได้เลยครับตีได้เลยครับ ใจเย็นใจเย็นครับ ไม่ต้องรีบครับต่อยไปทีละหมัดนะฮะ ไอ้วงนี้ก็ผมก็สับสนเหมือนกันนะครับบางที ไอ้วงใหญ่ๆเนี่ยมันตีมัน ต้องต้องหลบไว้นะฮะ มันปล่อยมาเหลือเกินนะฮะหากยังมีชีวิตเนี่ยรู้สึกว่าก็ติดเบิร์นเหมือนกันนะฮะ วงเนี้ย ต้องหลบไว้ฮะปลอดภัยนะฮะเพราะเราลงคนเดียวนะครับ เราอย่าไปห้าวนะฮะ ถ้าเรามากันสี่คนเนี่ยมันตายตั้งนานแล้วครับไอ้ตัวนี้ อ้าวมามามา ต้องต้องระวังนะมันหลอกเราเนี่ยมันหลอกเรา วงมันยังมีอยู่นะฮะ มันหลอกปล่อย skill เราเนี่ยฮะเนี่ย ไอ้ลูกน้องกระจอกของมันเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะฮะ ใจเย็นครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ มา มันจะเกิดอีกครั้งหนึ่งนะไอ้วงแบบเมื่อกี้ ตีเลยครับ นี่ครับ อ่ามาครับ ให้มันตายก่อนครับไม่ต้องกลัวอืมเรียบร้อยจบครับหนึ่งดันนะฮะ ลงมาเมื่อกี้ไม่รู้กี่นาทีนะประมาณสิบนาทีนะฮะก็ลงได้นะฮะ ไป สำหรับดันนกก็จบไปแล้วนะฮะหนึ่งดันนะฮะ ก็พยายามลงบ่อยๆนะครับอย่างดันนกเนี่ยมันต้องใช้ทักษะเล็กๆน้อยๆนะฮะ อ้าวต่อไปเราไปลงดัน เต่ากันเลยนะฮะวันนี้นะฮะ เป็นดันสุดท้ายของเราดันเต่านี่มาครั้งแรกนะฮะ ก็คือรอยแผลนะฮะ เดี๋ยววันหลังจะสรุปให้เป็นแบบรายละเอียดเลยนะฮะเพราะว่าบอสแต่ละตัวจริงๆอ่ะมันมันเกิด เมื่อเลือดลดเหลือเท่านี้ skill มันก็เกิดเท่านี้นะครับแต่ว่า อย่างบางคนที่เขาถ้าไปเต็มที่โหดๆมันก็ไม่เกิดหรอก นะครับอย่างตัวเนี้ย มันเกิดวงใช่ไหมล่ะ ต้องรวมต้องแยกเห็นไหม ต้องรวมนะครับวงเนี้ยตามหลักต้องต้องต้องรวมกัน วงฟ้าๆเนี่ย คือคือถ้าลงสี่คนเราก็ต้องมารวมกันนะครับเพื่อหาร damage ของมันนะฮะ เราตีได้สบายเลยครับเนี่ย ดันพวกนี้หมูหมูมาแล้วนะครับสำหรับเอาเนี่ย ผมถึงได้แนะนำว่าให้เล่นฟันลองไปเลยเนี่ย ทำอะไรได้เยอะแยะนะฮะ อ่า อย่างนี้มาปุ๊บ อย่างนี้ถ้าลงคนเดียวเมื่อก่อนตายฮะ เดี๋ยวนี้ลดไปเท่าไหร่ ก็ลดไปเยอะอยู่นะฮะ หมื่นกว่านะฮะ อ่ะ ไปต่อตัวตัวต่อไปเลยนะฮะ ไม่เสียเวลานะฮะ ด่านนี้จะง่ายหน่อยนะครับ บอสไม่มีอะไรยิ่งคนเดียวยิ่งสบายเลยครับ ไม่ต้องปกติแล้วโดยเฉพาะตรงเนี้ย เมื่อก่อนสมัยก่อนที่ดันมาแรกๆอ่ะ โอ้วิ่งทับกัน ทุกคนเลยแล้วก็ต้องโทษกันนะ ไอ้เงี้ยแหละ ทับเขาเอง คือจะพลาดตัวเนี้ยเยอะเลย ก็คือวงเนี้ยเมื่อมันเกิดวงมาเราก็ต้องแยกกันใช่ไหมเพื่อไม่ให้ มันคูณ damage กันนะ สบายครับเนี่ยยืนตีได้เลยสบายไม่ต้องไปอะไรกับมัน คนเดียวเนี่ยสบายนะครับไม่ต้องไป อย่างน้องๆหลายคนถามว่าเนี่ยพี่ได้ อ่าพวกสี่เทพเนี่ย แพทเนี้ยดีไหมมันก็ดีนะครับเนี่ยผมเอามารีวิวให้ดูเลยว่ามันลงคนเดียวก็ได้เนี่ย นะครับปกติอย่างอันฟาพวกเนี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยการ์ดไอ้นี่ขายได้อยู่ เก็บไว้ก่อนมาริน มันลงได้นะฮะยิ่งคนเดียวก็ถือถือถือว่าไปวัดไปวากับเขาได้นะครับ ไอตัวนี้เมื่อก่อนเหมือนกันนะครับ มาแรกๆเลยเนี่ย ตัวไคลแมทเลยนะฮะระเบิดทีเดียวตายนะฮะ อ้าวตัวต่อไปเลยตัวสุดท้ายแล้วนะครับแป๊บเดียวไม่กี่นาทีเองนะฮะ ตัวนี้แนะนำนะครับเพราะว่าอะไรอะไรเราลงคนเดียวนะครับเป็นการป้องกันเราไว้นะฮะอยู่ตรงประตูเลยฮะ เข้าเข้าง่ายออกคล่องนะฮะ ตีตัวนี้ซะก่อนนะฮะ เนี่ยตีวืดเนี่ยเพราะว่า hit rate น้อยนะฮะ เต่าเนี่ยมันก็คือจะรวม ท่า skill ตั้งไอ้บอสสองตัวนั้นไว้นะฮะ แล้วก็มันมีเพิ่มมาคือน้ำ น้ำแร่ออนเซ็นเนี่ยฮะต้องหลบนะฮะ ไม่หลบกันก็ตายอันนี้วง วงรวมมาแล้วนะฮะ ก็ลดไปเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะตามด้วยวง วงเล็กไอ้วงใหญ่นะฮะ วงใหญ่ของพวกเรานะฮะ อ่า อย่างนี้ไม่ต้องกลัวครับ สบายสบายครับ เลือดเยอะนะฮะ เหลืออยู่หมื่นกว่า ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะ หมื่นกว่าเนี่ย เดี๋ยวนะครับ มีของดี มีของดีนะฮะ มีของดี นี่ครับ มีของดีครับ ปั๊มเลือดทีเดียวนะฮะ ต้องรีบ ต้องรีบยิงมันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวบอสมันเกิดนะครับ บอสน้อยมัน อ่า ไม่เกิดนะฮะ ถือว่าเราก็ออกอย่างสง่าผ่าเผยนะฮะ ก็เอาวันนี้เอาสองดันก่อนนะฮะ เดี๋ยวดันอื่นๆ เดี๋ยวจะมาทำทีหลัง เร็วๆนี้นะครับ อาจจะมีดันลง arena กันนะฮะ นัดน้องๆไว้แล้วนะครับ น้องๆเมื่อเช้าเขาทักมานะฮะ อันนี้มาทำกัน อันนี้ตื่นเช้ามาไม่รู้ทำอะไรก็เลยมาออนดีกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ก็คือเรามาสรุปกันเลยว่าวันเนี้ยเราก็สามารถพอที่จะลงบางดันได้นะครับสำหรับอ่าอ่าระดับยากนะครับ ระดับยากเนี่ย อย่าง อย่างพวกเต่าพวกนกอย่างเงี้ยนะครับ โดยเฉพาะนกพวกเนี้ยนะครับ มันอยู่ที่ความชำนาญของแต่ละคนนะครับ กว่าผมจะลงแบบนี้ได้เนี่ย ก็ต้องเรียนรู้เข้าใจ skill มันพอควรนะครับ ความเข้าใจของแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันหลังเนี่ย เดี๋ยวจะสรุปให้ว่าบอสแต่ละตัวมันเกิดยังไงยังไงยังไง แล้วลองให้เราเล่นดูนะครับ ก็แนะนำง่ายๆนะครับ อยากจะเรียนรู้ skill ของของมันเนี่ย เราลองลงระดับง่ายดูนะครับ เราจะอ่าน skill มันออกนะฮะ ถามว่าลงดันพวกเนี้ยมีประโยชน์ยังไงนะครับ ถ้าเราลงดันเทพเก่งๆขึ้นนะครับ เราเวลาเราไปลง arena เนี่ย มันก็บอส มันก็รวมจากในนี้อยู่แล้ว เราก็ลงกับคนอื่นง่ายนะครับ คนอื่นก็ต้องการเราเยอะนะครับ บางคนมี damage เยอะก็จริงนะครับ พูดตรงๆมี damage เยอะ แต่ว่าลงกับเขาไม่ได้ ไม่รู้อะไร เดินก็มั่ว มันไปทับเขา มันก็ขัดขัดเกินเกินกับเขานะครับ บางคนรู้หน้าที่ว่าตัวเองต้องหนีต้องล่อต้องตัวล่อตัวชนอย่างเงี้ย โอ้ย ใครๆก็อยากจะชวนเราลงนะครับ ก็เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาลงดันเรื่อยๆนะครับ เพื่อหาสิ่งของหาอ่าอันอื่นนะครับ มารีวิวกันอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้ของเต็มแล้วนะครับ ไม่รู้อะไรมั่งเงินก็เหลือน้อยแล้ว วันก่อนยังเหลืออยู่หลายที่เลย เอาไปซื้อของหมดนะฮะ ซื้อบัฟซื้ออะไรเล่นนะครับ ก็เดี๋ยว มีอะไรเสริมไหม ไม่มีแล้วนะครับ ก็ก็ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าลงได้นะครับ ลงดันคนเดียวเนี่ย เดี๋ยวก็มีเลือดสักสองหมื่นบวกนะครับ สองหมื่นถึงสามหมื่น สามหมื่นบวกเนี่ยจะโอเคมากนะครับ สามหมื่นบวกเนี่ยโอเคมากอย่างไอตัวฟันลองของผมเนี่ย ก็ประมาณสี่หมื่นนะครับสี่หมื่นยังไม่เต็มที่นะครับยังไม่เต็มที่ เพราะว่ายังไม่ได้มีซีล เอช พี นะครับอันนี้มันเป็นเป็นเป็นผลมาจากเอฟเฟกต์ของ buff buff เนี่ย buff ต่างๆใน buff สองชั่วโมง buff หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมามันมาจากผลตรงนี้นะครับ ก็มันทำให้เลือดเยอะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย พวกซิลพวกซิลเดี๋ยวก็จะทำคลิปแนะนำนะครับพวกซิล เอช พี ของผมยังแค่สามร้อยเองนะฮะ จริงๆมันไปได้สุดกว่านี้อีกนะฮะ โอ้นะมันยังว่างอยู่เยอะเลยนะฮะ เราลองบวกกันดูก็เกือบพันนะฮะเนี่ย ก็หลายอยู่นะเนี่ย ครับอันฟอร์สพวกนี้เห็นไหม สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ สองร้อย ก็เกือบพันอยู่นะ นะครับ ก็ยังไม่สุดนะครับตัวผมยังไม่สุดเท่าที่ควรนะครับแต่คนของคนอื่นนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะครับคนที่เล่นโหดๆเยอะๆนะครับเดี๋ยวนัดกันไว้แล้วแหละนะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาทำคลิปลงดันกันลง arena ลง ดันที่เหลือกันนะครับโรยัลเบสนะครับ ว่ามีวิธีลงยังไงโรยัลเบสนี่ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยากหรอกครับถ้ามีตัวพร้อมนะครับที่แนะนำให้มีหลายๆตัวเนี่ยเพราะว่าเวลามันทำอะไรมันก็ง่ายนะครับ ก็ สำหรับน้องๆที่ใครที่เพิ่งมา on นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับแนะนำถ้า on พวกเนี้ยมันอาจจะโชคดีที่ได้สีเทพของผมก็ได้เกือบครบแล้วที่ที่ที่ทำคลิปวันนั้นนะรีวิวอะขาดแต่ใบฟูตัวเดียว แต่ผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากเพราะว่า เรามีหมดแล้วนะครับก็อย่าง อย่างไอ้ตัวนี้ก็เก็บในคลังเนี่ยอย่างตัวเนี้ย ที่มา on เนี่ยจินรอนมอนนะฮะได้จินรอนนะฮะได้เซนวูนะครับซูเซก็มีซูเซเก็บในคลังแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะต้องเอาไปทิ้งอะไรเพราะว่าไม่ทิ้งก็สแกนเล่นเพราะว่าเต็มคลังหมดแล้วไม่รู้ฟักเล่นก็ เอาไปทำอะไรก็กระไรอยู่นะฮะก็ สำหรับวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็หากมีข้อมูลตกหล่นประการใดนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาเสริมให้ในภายหลังนะครับก็หากดูแล้วถ้าทุกคนชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ ฝากเพจด้วยนะครับฝากเพจด้วยเข้าไปคุยกันด้วยนะครับมีหลายคนเข้ามาทักถาม quest ถ้าอันไหนช่วยได้ก็จะช่วยนะฮะอันไหนที่จะไปทำอะไรได้ก็จะพาไปทำนะครับ ก็ก่อนจะจากวันนี้จริงๆนะครับมีคำคมมาจากพระอาจารย์มาฝากนะครับ สำหรับน้องๆที่อกหักนะฮะ แล้วมาเล่นดิจิมอนนะฮะ ก่อนจะจากไปวันนี้ฝากไว้ด้วยที่ร้านคำจริงใจก็ไร้ค่า ร้านหยดน้ำตาก็ไร้ผล ร้านคำว่ารักก็ไร้ตัวตน ร้านความเจ็บก็ต้องทนเพราะรักคนที่ไม่มีหัวใจ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ